เฮ้ยต้องช่วยพี่ติ๊กก่อน
เลือก
ต้องลงไปนี่ฮะ
ล้มไอ้นี่ล้ม
เออ เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้เออค่ะ
เฮ้ยนี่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 ตรงนี้พี่ติ๊ก อืม
เออหัวแตก
ไม่โดนนี่หว่า
มีสองตัว
เออ
เออ
พี่หินนั้นน่ะ
ยิงโดนแล้วมันไม่ไม่น็อก
ตาย
คามโคตรเบาเลย
มันคนละทีมไม่หมอนี่คนละทีม
เฮ้ยพี่พี่หินนี้
ตรงนี้ตรงนี้
แต่ดูในยูทูบมันมันโคตรแรงอะ
หินนี้พี่หินนี้ เจ็บหนักมากพี่เจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก
ที่ไหน
ปั๊มเลือดแล้วพี่ปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่
อือ
สวยพี่
อ้าว
จบแล้วทุกคน เจ็บน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออเจ็บมากเจ็บ
เพื่อนวิ่งมาแล้ว ตรงบ้านสามแยกอ่ะ
เพื่อนมันน็อก
ชุบได้ปะ
แต่ตรงใต้
เอาเอาเอาตัวใกล้ก่อนเพื่อนเอาตัวใกล้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อนต้องเอาตัวใกล้ก่อนในนี้มี
พี่มาเข้าบ้านนี้
ในนี้มีตัวใกล้
พี่ติ๊กมันยิงกันแล้วมันแม่เออ
ไปไกลตัว
ตัวใกล้น็อกตัวใกล้น็อก
สวย
เฮ้ยใครโดนไฟ
เบอร์เบอร์เบอร์สองเบอร์สองเบอร์
อ้าว
เฮ้ย
สอง
ผมหน้ามืด
แล้วพี่ไปชุบกันก็ได้
อ๋อผมหน้ามืด
พี่ไปชุบกัน
ไปเร็วๆเบอร์สอง
มาอีกแล้ว
น็อกน็อกน็อก
หน้ามืดแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมปูสโมกกัน ไอตัวนู้นมันลงแล้วมัน
เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
เฮ้ยตัวสุดท้ายมา
ขอบคุณครับ
ตรงนั้นอ่ะน็อกไป
ในนี้มันน็อกสองอ่ะพี่
ใช่ใช่
นี่ค่ะ
เรียบร้อยไปกลับบ้านเก่า
จงลุกขึ้นมา จอด จอดแล้วชิบหายแล้ว เออ น็อกหนึ่ง อ่าหมด เอ้ย
สวย
อืม น็อกหนึ่ง ผมซ้ำก่อน
พี่ติ๊กมันมีหลายตัวเลย
เตรียมยิงยิงผมแล้ว น็อกหนึ่ง สักครู่นะเบอร์สองผมเติมเลือดอยู่
Help! Watch out!
ไม่นะ
Watch out!
ดูตายไป